มันเยอะมันเยอะ
เยอะ
เราไหวเราไหวเราไหวเล่นลูกเล่น
ไหวไหว
ไหว
เชล
สู้ไหม
สู้
เล่นด้วยกันนะ
ไปไปทุกคน
เดี๋ยวเราประกาศเริ่มเนี่ยเริ่มแล้ว
ไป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 
เตือนซัมตามิน่านะกระโดดกระโดดไปก่อนนะ
กระโดดกระโดดเอานะอย่าชิด
ระวังนะทุกคน
เสียวเสียวเสียวมันดึงหนาวอะ
เราวนได้เราวนได้ไหมเราวนได้ไหม
หันหน้าไปฝั่งนู้นอย่า หันหน้าไปฝั่งนู้น
ไม่ตามเนินเขาไปด้วย
เราจะวนซ้าย
ซ้ายขวา
เราวนจากซ้ายไปปะวนจากซ้ายไปหาเขาเพราะว่ามันเป็นเนิน
เล่นด้วยกันเล่นด้วยกัน
โอเคโอเคไปทางนี้ทางนี้ มาวนมาทางนี้ทางนี้
อยู่ด้วยกันอยู่ด้วยกัน
ไม้ขึ้นหน่อยไม้ขึ้นหน่อย
ไม้อย่ากลัว
ไม้มาข้างหน้าไม้มาข้างหน้ากระจายตัวกันเล่นนะแยกตัวกันเล่นนะ
เปิดนะเปิดนะรอชุบพันด้วย
โนเปิดนะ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 
ไปเลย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 
มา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 
อีสัตว์มึงไปไหนกูถามมึงตาย
ตาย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 แล้วตายแล้วตายแล้วตายแล้วเนี่ย อุ้มศพอุ้มศพกลางศพหน่อยกลางศพหน่อยกลางศพหน่อยดิ กลางศพหน่อยกระจายตัวกันเล่นช่วยกันเล่นกลางศพอุ้มศพเพื่อนด้วย
ชุบเพื่อนหน่อย
ชุบเพื่อนชุบเพื่อนคมน้องหน่อยคมน้องหน่อยครบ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 คนหนึ่ง
มึงชุบเพื่อน
ครบหน่อยนะครบหน่อยนะ
ชุบเพื่อนเยอะ
พี่ครบหน่อยครบหน่อย
ครบหน่อยนะครบหน่อยนะ
ครบหนูหน่อยครบหนูหน่อยครบหนูหน่อยเห็นหนูเปล่าพี่ครบหนูหน่อย ครบ
ตาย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  ไอ้มุมลอยเฮ้ยเขาตีล่าง
ชุบเพื่อนเยอะๆหน่อยดิพี่พี่มึงชุบเพื่อนหน่อยเพื่อนนอนเต็มเลยเนี่ย
มีแต่ควายเหี้ย
ชุบเพื่อนหน่อยต้องให้กูพูดกี่รอบว่ามึงชุบเพื่อนหน่อยดิ
โอ้ยเฮียนี่มงจัดมงจัดนะคะ
เลิก
สวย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 
ตามตัวชุบปิดตัวชุบให้หมด อีควายไม้มึงตัวบักไม้อีสัตว์อีควายไม้มึงตัวบักไม้อีสัตว์ โง่เกินเหี้ยไม่เจ็บเหี้ยอะไรอีสัตว์
เอ้ยศพดอ
กระจอกจัดไอ้เหี้ยโคตรโง่เลยควาย คนเยอะแต่ไม่มีสมองไอ้สัตว์
กลางศพมันด้วยกลางศพมันด้วยกลางศพมันด้วยบีบีกลางศพมันด้วยชุบไปชุบไป
ไปแล้วไปไม่ได้อ่ะ
ช่วยกันแทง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  ตาย
ควายโง่เหี้ย
ตาย
เหี้ยตายหาหมดแล้วตายหาหมด
ลุมสองสองหนึ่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 งลุมหน้าไปหน้าหลังหน้าหลังคนว่างกักศพคนว่างกักศพ คนว่างกักศพมันหน่อย
ตัว
บีบีบีขึ้นมาหาโนคนนึงมากระโนคนนึงมากระโนคนนึงอ้าวไปไหนแล้ววะ ไม่มีอะไรเลยค่ะดิมเน่มีควาย
โง่เกิน
คนละระดับกันเลยรู้ปะเนี่ย โอ้ยควายคนละระดับกันเลยโง่กันสร้างไปทำไมเนี่ย
ตัวใต้สัตว์
มึงโง่แต่เข้ามาแหลมกับเพื่อนกูไอ้ควาย
พอแล้วเพื่อนพอแล้ว
ไปพาทุกคนทุกคนเข้าว่าครับเข้าว่าพอแล้วพอแล้ว
มา
เข้าว่าเข้าว่า
โง่เกิน
ควายนอนเต็มสูงควายนอนเต็มฝูงอี
กูเพิ่งเนี่ยอีหัวฟ้าเฮียเนี่ยอีหัวฟ้าเฮียเนี่ยนำแกงเฮียอะไรควายใต้ตีนควายจับ
พอแล้ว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 
ชอบพูดแซ่บมากชอบพูดแซ่บมาก
ตายไอ้เหี้ยโคตรควายเลยสัตว์กระจอก
เกินไอ้เฮีย
หมอเข้าแล้วหมอเข้าแล้วหมอเข้าแล้วกีตาร์
ควายหน่อยค่ะ
เดี๋ยวมาดูแบ็คลิกีตาร์กีตาร์กีตาร์เดี๋ยวมาดูแบ็คลิกีตาร์ยืน stop หยุดก่อน
และอีไม้เนี่ยอีสัตว์ตัวบักชุบไปเลยอีเหี้ย
ไม่แต่คือฝั่งเราไม่มีตัวบั๊กนะ
อีบ้า
เราเช็คตลอดก็บอก
เราเช็คตลอด
ก็เหมือนที่คำที่ยูนะบอกนั่นแหละ
แกยังไม่หูดับแกฟังฉันก่อนบอเลข
ตัวบั๊กสามารถเช็คได้โดยไม่ต้องรอให้คนพ่อตาย
เดี๋ยวเล่นดีตอมอแป๊บนึงเล่นดีตอมอแป๊บนึง
แล้วก็8585
แป๊บนึงนะรีตอมบอกเขาให้หน่อยนายกคะ คุณสภาคะ
ฮัลโหลครับเบบี้บางเดี๋ยวรบกวนไปอยู่ฝั่งนู้นหน่อยครับสลับฝั่งนะ
ต้องมีตอมออันนี้จะรอได้ไหมคะกรณี
รอได้ครับ
เดี๋ยวรอเข้าวอลแล้วก็รวมกันเช็คตัวบั๊กอีกรอบหนึ่งนะคะเผื่อมันบั๊กกลางไฟ
เมื่อกี้เราเล่นดีมาก
เราได้มุมร้อยนะ
ชมกันเยอะๆชมกันเยอะๆไอ้ควาย
มีใคร
อย่าตายมาอย่าตายมาตายมา
มีใครเติมเพนเติมอะไรไหม
เอาไปนู่นไปนู่นสลับฝั่งมา
แต่เติมเพลง
ข้อมึงอยู่ตรงนู้นนะกลับไปตรงนู้น
ยังกี้หนูว่าหนูยัง
ทุกคนทุกคนทุกคนเดี๋ยวให้ทุกคนเช็คตัวบั๊กอีกรอบหนึ่งนะ
เช็คตัวบั๊กเลยค่ะรับผิดชอบสังคมรับผิดชอบสังคมด้วยทุกคน
เฮียตามเมื่อกี้
อีกรอบอีกรอบต่ออีกรอบ
ที่ไม่ได้ชุบใครแต่ไล่เมย์ไป10 ตัว
มึงแต่เราน้อยมากเลยนะ
มินเช็คยังมินเช็คยัง
เช็คแล้วค่ะเรียบร้อยตายไปหลายทีแล้วค่ะพี่
จะเหนื่อยกว่านี้
ตายไปทีนึงแล้วพี่
โอเค
เช็คจนตายอ่ะ
ขอพูดเลยหน่อยดิรวมหน่อย
มารวมทุกคนมารวม
มา
มา
เมื่อกี้ข้ามศพเพื่อนเยอะมากเลย
เออใช่ใช่
ข้ามเยอะมากกลางไฟเพื่อนนอนกันเยอะมาก
ไอพี่พูดป้าแม่ง
รอบหน้าขอร้อง
สูตรสีแม่งออกคล้ายๆกันเลย
ไล่ได้ปะ
มอง มอง
เออใช่ใช่นี่เราก็เห็นด้วยเพราะว่าสูตรมันคล้ายกัน
ไม่เราต้องแก้นะครับ เรื่องอุ้มศพแต่เมื่อกี้ขอโทษเลยเพราะจอพับ ค้างไปหลายช็อตอยู่ แต่ว่าเมย์ไปให้แล้วประมาณ
ไม่
เออแต่เมย์
แปดตัว
พี่ชุบอยู่แต่ก็แบบว่ามันจับไม่ได้อะมันมองไม่เห็นอ่ะ
อุ้มศพ
มันเหมือนกันอ่ะ
อุ้มแทงได้
ได้
อุ้มตีใช่ไหมเพราะอุ้มตีเกมมา
ฝั่งเขามีคนใส่ฮูดอะให้เขาไปใส่สูตรได้ปะ
นะ
ไม่เป็นไรหรอกไม่เป็นไร
เลยนะแค่ชุบก็ตายดีนะที่ยังไม่ชุบแบบว่าไม่มีคนคบ
พี่ขอ AED เพิ่มหน่อยได้ไหม
เราเปลี่ยนฝั่งแล้วนะ
ใครมี AED เพิ่มหนู
ใครมี AED ให้เพื่อนหน่อยจ้า
มานี่มานี่เอากระเป๋าอะไรอยู่นะ
กระเป๋า256ครับพี่
ชานี่มันเปิด
เปิดอะไรเปิดอะไร
ไอ้นะคะ
3 นาที3 นาที
3 ทุ่ม 50
3 นาที
ได้ครับได้
เปิดสักสามก็ได้เปิดสักสามลูก
เปิดทีละหนึ่งเนาะ
มีใคร
ใช่เปิดทีละหนึ่งเปิดทีละหนึ่ง
เต็มตัว
มาชูผ่านนะ
อันนี้เอวาป้าเอวาป้าคนเนี้ย
ได้ครับ
บักไหมบักไหมโอเคเห็นตัวเรา
ชุบไปเลยเพื่อนมันเก็บตัวชุบไม่เป็น
เริ่มไปบ้านแล้วนะ
เริ่มไปได้แล้ว
เคป้า
เปิดนะ
ดูเพื่อนเยอะๆนะ
รอชุบแล้วนะ
เอาเพื่อนด้วยนะเว้ย
เราพยายามคุมทิศลอยนะคุมทิศลอยนะชูเพื่อนเยอะๆอย่าข้ามศพเพื่อนครับอุ้มได้อุ้มเลย
ตรงกลางตรงกลาง
มาตรงกลางมาตรงกลางมาตรงกลาง
พูดหน่อยดิมึงอย่างเงียบดิเสียง
จะไปไหนจะไปไหนมึงจะไปไหนไปไหนกลับมาดิไปไหนมึงไปไหนไปไหนกลับมาดิไปไหนไปไหนอะ
อะไรอะทางซ้ายอะกลับมาเล่นตรงกลาง มาเล่นตรงกลางอย่าแยกไปซ้าย
กลับมาดิกลับมาดิกลับมาดิกลับมาตรงกลาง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 
วายโง่เกินโง่เกินโง่เกินโง่โง่
ไม่ต้องพูดซ้ำมึงอย่าเล่นแยก
กลับมาตรงกลางกลับมาตรงกลางหน่อยพี่พี่ เอาดิดิ้ง สวยมากตายงงเลยควาย
อยู่ชุบอยู่กัน
สองคนรู้สองคนรู้สองสองสองคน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 
แม่งยังโคตรโง่เลยอ่ะพวกมึงอ่ะ ไอ้เหี้ยชุบพี่ตั้นหน่อยชุบพี่ตั้นหน่อยชุบพี่ตั้นหน่อย
เอาดิวุ่นเอาดิวุ่น อุ้ยบูทไม่ถึงตายอีควาย
ไม่ตายอ่ะ
ให้เลี้ยงมันไว้เลี้ยงมันไว้กูจะด่าต่อยต่อยต่อยกระด้ากระด้ากระด้า
มัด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 
มัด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 เปลี่ยนมัดเปลี่ยนมัดต่อยต่อยลุมต่อยเปลี่ยนมัดเปลี่ยนมัดหน่อยเปลี่ยนมัดหน่อยเปลี่ยนมัดลุมต่อย
เอ้ยชุบหน่อย
จะชุบให้จะชุบให้
โง่เกินโง่เกินทำแก๊งมาใต้ตีนไอ้ควายใต้ตีนไอ้เหี้ยใต้ตีน
เอาเมื่อกี้ลูกเหรอไม่ใช่วุ่นเหรอโทษทีโทษทีนะ
เพื่อน
วันนี้ก็ได้ไข่ต้มไปนะคะ
ทำแกมากก็ต้องตีนไอ้เหี้ยอยู่ไหนก็ต้องตีนไอ้เหี้ยอยู่ที่ไหนไม่ได้หรอกไอ้ควายไอ้ควายไอ้เหี้ยไอ้ควาย
ควายเหี้ย
ไข่ต้มมีให้เห็นที่นี่นะคะฮาร์ดเลดี้
โอ้โหเหี้ยกระจอกจัดไอ้สัตว์มึงตีไม้ตีมีดทิ้งไปเล่นหมัดได้ขนาดนี้ไอ้เหี้ย
โง่เกินค่ะโง่เกินไข่ควาย
ให้หน่อยได้ตังค์อีกละ
กระจอก
โง่จัดโง่จัดโง่จัด
สำเนียกตัวเองบ้าง
เหมือนเด็กบับกันเลยครับ
อีควายเลยคน support
ชิวอ่ะชิวเกินอ่ะโอ้โห
มันแม่งโคตรควายเลย
เอาที่ชุบเปล่า
ใช่เหรอเรามีอึ้งเหรอ
เดี๋ยวนะเลยไม่ได้เข้าวอลเลยเมื่อกี้รีตบอล
เป็นไงบ้างลูก
โคตรนิ่มอ่ะ
เป็นไงบ้างลูกทั้งสองคน
ของเลย
โอเค
ควาย support ควายไอ้เหี้ยคนให้ของอะ support ควายจับ support ควาย
ถูกครับถูกถูกถูก
แล้วมันโง่ไงสปอร์ต
โง่ไอ้ควายโง่จัดโง่จัด
2 ล้านอิ่ม2 ล้านอิ่ม
เอามาให้กูนี่2 ล้านเดี๋ยวกูจะไปซื้อ
ได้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 
ไม่ support
พี่มานะ
สักร้อยรอบได้
เมื่อกี้หนูตายไหม
หนูไม่เคยตายเลย
มีใครเอา
มาก
ที่ชุบไหมมีใครเอาที่ชุบไหม
ทุกคนอย่าลืมเช็คข้าวเช็คอาหารนะคะอย่าลืมเช็คอาหารด้วยนะอย่าลืมเช็คอาหารนะ แล้วก็เช็คตัวบักกันอีกรอบนะคะเช็คตัวบักหน่อย
นึกว่าจะเก่งไอ้สัตว์เก่ง
มึงเช็คมึงเช็คเกาะเช็คเกาะด้วยนะ
เลิกบัฟได้ไหมเลิกบัฟได้ไหมตรงนี้คุยก่อน
กี่อันกี่อัน
บัก บัก
ฝั่งเขามีดเยอะมากเลย
เขาอยู่ดอน
แค่สอง
สองน่าจะเยอะ
เตียงสองลืมอ่ะ
อ๋อใช่เขาเทรดมาเยอะมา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 ทุกคนมานะโฟกัสนะโฟกัสนะอย่าแยกกันเล่นนะ
ถ้าเราอยู่ฝั่งนี้เราอ้อมได้นะ
ไม่เหมือนนะคะไม้ขึ้น
ตามกันมานะตามกันมานะ
เล่นด้วยกันนะเว้ย
เชล
ชิวๆนะแก เอามันมา
ข้างหลังรีบมาข้างหลังรีบมาข้างหลังรีบมา
ตรงกลางตรงกลางตรงกลางชนชนหน่อยชนหน่อย
ครบหน่อยครบให้เราหน่อยเอ้า
หน่อยครับเกิดความ
โง่เหี้ยเป็นปะเนี่ยเหี้ยไม้ฟรีจ้า
จะไปไหนคะเอาดิอุ้ย
ว้าย
ตายป่ะตายป่ะตายป่ะเหี้ยตายป่ะชูเพื่อนหน่อยชูเพื่อนหน่อยนะชูเพื่อนหน่อย
อย่าไปอย่าไป
มีดยัดไปดิตัวชูป้ามีดก็ยัดไปดิ
โง่อีควาย
ตายอีกป้าตายอีกป้าเฮียตายอีกป้า
โง่ไอ้สัตว์กระจอกกระจอก
ดิ้งดิ้งดิ้งครบหน่อยดิ้งครบหน่อย
ชุบมาก็ตายอีควายไม่ต้องชุบเลยอีโง่
อย่าทีมน้อยอย่าทีมน้อยอย่าทีมน้อย
คนโง่วะฝั่งมันไหนเหี้ยกูงงว่ะ
อย่าข้ามศพเพื่อนนะอย่าข้ามศพเพื่อน
อุ้ย
อ้าปาตีหัวดูตายปา
ตีเพื่อนลอย
ปาตีหัวดูตาย
งอมละ งอมละ ทำไมมันล็อกเพื่อนอะหนู งอมอ่ะ
ค่ะคุณป้าคนที่ทำคนเป็นใครคะ ทีวี
ไม่ได้ละ
แล้วมึงแพ้ไหมกูถามมึงแพ้หรือเปล่ากูถามอ่ะมึงแพ้เปล่ามึงแพ้เปล่าแพ้เปล่าสกอร์ไข่ต้มไอ้ควาย
เงิน
คือของหมดงานนะพวกมึงไปได้แค่หมดงานแค่นั้นแหละไม่มีบทอะไรอีกแล้วแค่หมดงานรู้ป่ะ
เงินฟรีจ้า
ค่ะคุณสลับเงินฟรีๆนะคะซุน
โง่โง่จัด หมอได้เงินฟรีจัดหมอได้เงิน
เงินฟรีจ้าเงินฟรีจ้า
คุณต้องมีสตินะคะ คุณขาดสตินะคะ
สอนมึงเถอะไอ้เหี้ย
ศูนย์รวมตัวโง่
หาสีละ
พูดมากนะอีเหี้ย
สวยแม่สวยสวย
อะไรอีกเจ๊
ชุบทำเหี้ยอะไรชุบมาก็ตายฟรีเหมือนเดิมอ่ะอีเหี้ย
ไข่ต้มเลยไหมหอมไข่ต้มเลยไหมหอมไข่ต้มเลยไหมหอม
ตีนไอ้ควายตั้งตีนเกิดมาก็ตั้งตีนขึ้นกันมาก็
ที่หลังว่าใจมึงกากปากเหี้ย
นี่เปิดที่เล่นหน่อยดิทำไมอ่ะทำไมเป็นอย่างนี้
ขอเหยียบหน้ามึงหน่อยไหวสัตว์เนี่ยหน้ามึงอะบอกกับตีนกูแล้วตอนเนี้ยไอ้เหี้ย
แซ่เชียอะไรสัตว์แซ่เชียอะไรแซ่เชียอะไร
สวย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 มามามา
เชล
ชิวเกิ
อะไรจบแล้วเหรอ
รู้มือนะครับ
รู้ไวเกินไอ้เหี้ยตดยังไม่ทันหายเหม็นเลยเหี้ยจบแล้ว
กากเลยแกหมด
ขอลงวิทย์หน่อยได้ป่ะ
แค่นั้นเอง
ให้กำลังใจดีให้กำลังใจดี
ยังไม่ทันได้ตายเลยอ่ะ
เข้าวอเข้าวอเข้าวอด้วยเข้าวอด้วย
เอาอีกพอรออุ้มมาแล้วเล่นอุ้มดีกว่าขำ
ยังไม่ทันหลุดวอลเลย
มันน่าจะมีโปรเทคกับป้า
ไม่อยู่แม่
น่าจะมีโปรเทคกับดิ้ง
ยังไม่ทาง
ไม่ให้เขามีโปรเจกต์เราก็หาเล่นแก๊งอื่นไงลองขอเล่นแบบคนเท่าอะไรเงี้ยขำๆมาแพ้ชนะช่างมัน
เอาปะล่ะเอาปะ
เดี๋ยว
ตอนนี้เลย
ไม่
ไม่รออยู่นี้แหละ
เรารอพรุ่งนี้ดีกว่าเดี๋ยวคืนนี้เราคุยอีกทีว่าเราอยากเล่นแบบไหน แล้วค่อยหาเล่นดีกว่าเล่นแบบสนุกสนุกอะ
ไม่ได้ยินเสียงพี่เฟย์บัฟเลยอ่ะ
เขาไม่เคยเห็น
พี่ควีนพรุ่งนี้มาเล่นอีกนะ
ได้เลย
บ้าเขาอยู่ไกลเขาอยู่ขอบสนาม
งงว่ะง่ายเกิน
โอ้ง่ายจัดง่ายเกินชิวเกิน
ชิวเกินอ่ะ
ใช่ไหมเนี่ย
อุ้ย2 ล้านอิ่มๆอ่ะตังฟรีโอ้ย
สล็อตคนไม่มีผลนะครับ
เขาอยู่ที่ฝีมือแล้วก็สมอง
ได้ไหมคะ
จริง